สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดหน้าตาแปลกๆที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการพับกันได้เลย มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวก่อนนะคะ แบบนี้นะคะจัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ เมื่อเปิดขึ้นนะคะ เราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นนะคะ นี่นะคะ เมื่อเปิดออกนะคะ เราก็จะได้2เส้นตัดกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนบนนะคะลงมานะคะ โดยให้ขอบกระดาษนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นนะคะ แล้วรีดด้านบนได้เลย แล้วเราก็จะเปิดขึ้นนะคะ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก1รอยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับด้านบนนะคะ ลงมาให้ตรงกับรอยเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมนี้นะคะ เข้ามานะคะ โดยจะให้ส่วนมุมของกระดาษฝั่งขวานะคะ มาตรงที่จุดตัดด้านบนสุดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ให้มาตรงกันที่จุดตัดด้านบนสุดนะคะ แล้วรีดด้านข้างได้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับฝั่งขวานะคะ เข้ามานะคะ ให้ได้ในรูปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วรีดด้านข้างได้เลย ให้ส่วนปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดฝั่งขวาขึ้นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับฝั่งซ้ายเข้ามานะคะ นี่นะคะ ก็ให้ได้รูปแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วรีดได้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเปิดออกนะคะ ก็จะกลับมาสู่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบีบทั้งสองข้างนะคะ เข้ามาพร้อมกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการกดในส่วนของด้านบนลงมานะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รีดซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการพับครึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดได้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับปีกนะคะ โดยให้ขอบกระดาษด้านบนนะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านล่างนะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ พับอีกฝั่งหนึ่งลงไปเลย จัดส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการพับเก็บส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะพับเข้ามาเลย นะคะ แล้วเราก็จะพับเก็บเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับส่วนนี้นะคะ กลับมานะคะ โดยให้ขอบด้านบนส่วนนี้นะคะ ตรงกับขอบด้านล่างนะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย นะคะ แล้วเราก็จะกางส่วนนี้ออกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะจัดส่วนนี้ให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด